โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมบอยซิกนะฮะ ก็ห่างหายจากการอัปเดตข่าวไปหลายวันนะ เพราะว่ามัวแต่ไป hype กับ Viktor Gyokeres กันอยู่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เขาเป็นนักเตะของเราเป็นที่เรียบร้อยเนอะนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โห สถิติการขายเสื้อนะครับ ตอนนี้เสื้อของ Viktor Gyokeres นะครับทำลายสถิติยอดขายสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงกันนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวของทางฝั่งตลาดนักเตะกันบ้างนะ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้มันอาจจะดูนิ่งๆก็ตามนะ แต่ว่าก็คิดว่าสัปดาห์หนึ่งอัปเดตสักครั้งหนึ่งก็กำลังดีนะครับ ว่าตอนนี้ขาเข้าขาออกเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง เรื่องของขาเข้าเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เซ็นสัญญาแบบเป็นทางการไปแล้ว 6 คนนะครับ ก็คือเกป้านะครับ ซูบิมันดี้ คริสเตียนนอร์การ์ด คริสเตียนมอสเคล่า แล้วก็ทางฝั่งโนนี่มารุยเก้ แล้วก็ตามด้วย Viktor Gyokeres คนที่ 6 ของเรานะ แต่ถามว่าจะมีคนที่ 7 ต่อไปไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากเซ็น Gyökeres แล้วเนี่ยนะครับ สภาพตลาดขาเข้าของเราเนี่ยก็จะดูค่อนข้างที่จะแบบมันยังนิ่งๆกันอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะอยากลองในเรื่องของการ pre-season ด้วยว่านักเตะคนไหนโอเคไหม การขึ้นมาของอีธาน วาเนลี่ แรงกระเพื่อมของ Max Dowman หรือว่าทางฝั่งของกาเบรียลมาเตเนลลี่ เลโนทอสซา ฟอร์มเป็นยังไง แล้วก็น่าจะเป็น ผมคิดว่าในช่วง pre-season เนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะได้ตัดสินใครบางคนนะครับว่าจะได้ไปต่อไหมสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามิเกล อาร์เตต้าก็อาจจะประเมินพร้อมกับแอนเดียแบร์ต้าด้วยเหมือนกันนะครับว่า Eberechi Eze นะครับคือคนที่เราสนใจรวมถึงโรดิโก้ด้วยเนี่ยเราควรที่จะต้องเซ็นเขาจริงๆหรือเปล่านะผมคิดว่าช่วง pre-season เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่รายชื่อที่ผมพูดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบได้โชว์ผลงานนะครับแล้วจะเอายังไงกันต่อก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับในส่วนของ Data Sheet นะครับของสัปดาห์ที่ผ่านมาเดี๋ยวผมก็เอาจาก The Athletic ละกันนะเพราะว่ามันจะเป็นบทความจากทางฝั่งของ David Ornstein James McNicholas แล้วก็ทีมงานของ The Athletic นะที่เขาทำขึ้นมาคิดว่าน่าจะมีความเชื่อถือได้มากที่สุดเพราะว่าแม่นสุดแล้วนะครับก็หลังจากได้ Gyökeres แล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลจะมีดีลใหญ่เพิ่มอีกหรือไม่นะครับมันเป็นเรื่องที่ทางฝั่งของคุณเจมส์แมคนิโคลัสเนี่ยเขาได้บอกว่ายังคงจะต้องรอดูกันต่อไปนะเพราะว่า Gyökeres เองเนี่ยเขาเป็นคนที่ 6 ที่เข้ามาเสริมทีมในซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งตอนนี้สโมสรของเราเนี่ยนะครับได้ทำธุรกิจเสริมทีมไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ6คนนี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะฮะสำหรับตลาดนี้นะครับแล้วก็อาร์เซนอลเองเนี่ยค่อนข้างที่จะพอใจกับขุมกำลังที่เสริมเข้ามาได้นะครับรวมถึงที่สำคัญก็คือเรื่องของดีลต่างๆเนี่ยสามารถจบได้แบบรวดเร็วนะถึงแม้ว่า Gyökeres อาจจะมีความยืดเยื้อบ้างก็ตามแต่สุดท้ายยังมาทัน pre-season เพราะงั้นก็ถือว่าตลาดเสริมซัมเมอร์นี้เนี่ยนะค่อนข้างทำงานกันได้ดีเลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้อาร์เซนอลจะเน้นไปเรื่องของการขายนักเตะเพื่อที่จะดึงรายรับกลับมาช่วย balance บัญชีและทำให้สโมสรเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการเสริมทัพในอนาคตนะอนาคตก็คืออนาคตตอนนี้คือตอนใกล้หรือว่าตอนตลาดมกราหรือว่าในปีต่อๆไปเนี่ยเราก็ต้องทำตรงนี้เหมือนกันเรื่องตลาดขาออกนะเพราะงั้นอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ปิดตลาดแบบเต็มที่นะแต่ว่ากำลังมองหาตลาดอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ยได้พูดเอาไว้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สิงคโปร์นะว่าเอ้ยเรายังไม่ได้หยุดแค่นี้เรายังมองหาโอกาสความเป็นไปได้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะงั้น pre-season นักเตะเก่าที่แบบเฮ้ยรายชื่อที่แบบเราแบบจิ้มหัวไว้เนี่ย โชว์ฟอร์มให้ดีนะฮะไม่งั้นมีโอกาสที่ได้นักเตะคนใหม่เข้ามาเหมือนกัน ในตอนนี้อาร์เซนอลยังมองตำแหน่งไหนแล้วก็นักเตะคนไหนอยู่บ้างนะฮะตอนนี้นะครับนักเตะที่อาร์เซนอลสนใจเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Eberechi Eze นะ playmaker ตัวเก่งของคริสตัลพาเลซซึ่งในสโมสรหลายๆ คนชื่นชอบนะฮะมีโควต้า homegrown แล้วก็นักเตะเองเนี่ยก็อยากจะย้ายมาอยู่ร่วมทีมกับอาร์เซนอลด้วยนะครับในทางทฤษฎีเนี่ยดีลเนี่ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนนะเพราะว่า Eze เนี่ยมีค่าฉีกสัญญามากกว่า 60 ล้านปอนด์ว่ากันว่าอยู่ที่ 60 บวก 8 ล้านปอนด์นะครับอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลเนี่ยยังคงลังเลที่จะจ่ายค่าฉีกเต็มจำนวนให้กับนักเตะที่เพิ่งอายุครบ 27 ปีไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับถ้าเกิดว่าคริสตัลพาเลซยอมที่จะลดราคาลงช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดเนี่ยอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะเดินหน้าเต็มที่แน่นอนนะฮะแล้วก็เป็นที่แน่นอนเหมือนกันว่าการขายนักเตะออกจะช่วยผลักดันดีลนี้ให้เกิดขึ้นได้ไวมากกว่าเดิม อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือนะครับการที่อาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาอีธานเอวานารีไปนะทำให้ความเร่งด่วนในการล่าตัว Eze เนี่ยลดลง แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะล้มเลิกความสนใจไปเลยนะเพราะงั้นนะครับอีธานวาเนลี่เนี่ยมันเป็นก็ต้องบอกว่าเป็นการต่อสัญญาที่ต้องบอกว่ากระทบกับดีล Eze โดยตรงเหมือนกัน เพราะว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลแล้วก็มิเกล อาร์เตต้ามองว่าอีธานวาเนลี่เป็นมิดฟิลด์เบอร์ 10นะและจะเป็นคนที่ทำหน้าที่แทนมาร์ตินโอเดกาถ้าดูจาก 2 เกมที่ผ่านมาใน pre-season เพราะว่าเขาได้สตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งของมาร์ตินโอเดกาทั้ง 2 เกมเลย แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าผลงานวาเนลี่อาจจะมีความวูบวาบบ้างนะ แต่ในความรู้สึกผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าฟอร์มการเล่นของเขาอะในการรับบทบาท playmaker ผมว่ายังไม่ผ่าน แต่ว่าถ้าเรื่องของความวูบวาบความแบบอะพอเล่นได้ผมว่าเขาพอได้ แต่ว่าจะมาแทนโอเดกาดไปเลยเนี่ยผมว่ายาก เพราะว่าพอวาเนลี่ลงปุ๊บเนี่ยแล้วพอเป็นครึ่งหลังเป็นโอเดกาดลงเนี่ยผมว่ารูปเกมอาร์เซนอลน่ะมันเปลี่ยนไปแบบชัดเจนเลยนะคือการมีส่วนร่วมกับเกมแล้วก็ Impact ในสนามของวาเนลี่ในแง่ของการสร้างสรรค์เกมสำหรับผมรู้สึกว่ายังทำไม่ถึงเท่าไหร่ ก็จะเป็นเวทีที่วาเนลี่เนี่ยจะได้พิสูจน์ตัวเองด้วยนะฮะในช่วงที่แบบไปทัวร์เอเชีย แล้วก็ตอนที่กลับมาเอมิเรตสเตเดียมนะฮะว่าเขาจะสามารถทดแทนมาร์ตินโอเดกาดได้ไหมนะครับสำคัญมาก ทีนี้มาดูเรื่องตลาดขาออกกันบ้างละกันนะครับใครกันบ้างที่ย้ายออกนะตอนนี้อาร์เซนอลแล้วก็ฟูลแลมกำลังคุยกันเรื่องดีลของรีสเนลสันนะซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ 2 รูปแบบก็คือ 1. ยืมตัวแบบออปชั่นซื้อขาดพร้อมค่าตัวที่ตั้งไว้สูงนะครับ2ก็คือซื้อขาดไปเลยตั้งแต่แรกก็อาจจะค่าตัวลดลงมานิดนึงถ้าซื้อขาดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ายืมตัวพร้อมออปชันเนี่ยซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะให้มันมีออปชันบังคับซื้อ แล้วก็ค่าตัวเนี่ยก็น่าจะสูงประมาณนึงนะเพราะงั้นก็เป็นเรื่องที่อาร์เซนอลแล้วก็ฟูลแลมเนี่ยกำลังคุยกันหนักหน่วงเหมือนกันในเรื่องนี้แล้วก็ดีลค่อนข้างที่จะมีความคืบหน้า แล้วก็คนอื่นนอกจากลีเนลสันแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกอัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกาฟาบิโอเวล่าแล้วก็คาวไฮนะครับซึ่งนอกจากลีดเนลสันแล้วเนี่ยมันก็มีฟาบิโอเวล่านะที่ทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยเขาให้ความสนใจอยู่นะครับในส่วนของคาวไฮหรือว่าแซมบี้โลกองกาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นดีลที่ค่อนข้างที่จะปล่อยยากพอสมควรเหมือนกัน ตัวริมเส้นอาร์เซนอลสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับแต่ว่าพวกเขาอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการขายกาเบรียลมาร์ติเนลลี่หรือว่าเลอันโดรทรอสซาคนใดคนหนึ่งออกไปนะครับคือจะต้องเลือกว่า เฮ้ยถ้าเราอยากเสริมริมเส้นเพิ่มเติมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Eze หรือโรดิโก้เนี่ย นะครับจำเป็นที่ต้องขายมาร์ติเนลลี่หรือทอซาเท่านั้นเพราะว่าการที่เราอยู่ดีจะไปเซ็นมาเลยโดยที่แบบยังมี2คนนี้อยู่ในทีมเนี่ยมันก็จะบริหารความ happy ในการลงสนามไม่ได้อะเพราะถ้ามาปุ๊บเนี่ยมันมีโอ้โหสล็อตเดียวกัน3คนผมว่ามันก็เยอะเกินไปเพราะงั้นก็ต้องพิจารณาเรื่องของการขายออกด้วยนะครับซื้อมาทับกันไว้แล้วก็ขายไม่ออกมันก็ไม่น่าจะดีสำหรับทีมนะฮะในกรณีของเลอันโดร ทรอสซาเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเขาเคยมีการคุยเรื่องการปรับสัญญาใหม่ให้กับเลอันโดร ทรอสซานะก็คือจะให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าไม่ได้ต่อสัญญายาวกว่าเดิมซึ่งทรอสซาเนี่ยจะหมดสัญญาปี 2027 นะซึ่งในตอนนี้เรื่องของการคุยเนี่ยมันก็ชะงักกันไปตอนนี้สัญญาฉบับใหม่ยังไม่ถูกเซ็นนะพอทอสซาแล้วก็เอเย่นชุดใหม่ของทอสซาเนี่ยกำลังรอดูอยู่เหมือนกันว่าจะมีโอกาสอะไรเข้ามาบ้างก็คือจะมีโอกาสที่แบบเฮ้ยทีมใหญ่ๆทีมไหนจะมาสนใจเลอันโดร ทรอสซาไหมซึ่งตอนนี้มันยังเป็นช่วงที่แบบเรายังรอดูอยู่อาร์เซนอลเองก็ยังไม่ได้รีบที่จะแบบมีการพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญาหรือว่าการให้ค่าเหนื่อยเพิ่มนะทางทอสซาเองก็ยังดูสถานการณ์อยู่เหมือนกันนะครับว่ามีโอกาสที่จะย้ายออกไปเราได้สัญญาที่แบบเป็นเงินก้อนโตกว่านี้บ้างไหมนะครับปัญหาก็คือนะครับถ้าเกิดว่ามันมีความสนใจเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมาช้าเกินไปเนี่ยมันอาจจะเกิดความยุ่งยากเหมือนกันเพราะว่าในเดือนกันยายนปี 2024 เนี่ยอาร์เซนอลเองก็เคยได้รับข้อเสนอจากอัลอิติฮัดทีมในซาอุอยู่เหมือนกันซึ่งตอนนั้นน่ะมันช้าเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมองหาตัวแทนไม่ทันดีลก็เลยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีทีมไหนที่มันยื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงเวลาที่แบบอาร์เซนอลยังหาตัวแทนได้ทันเนี่ยผมก็เชื่อว่าทอสซาก็มีโอกาสที่จะไปเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทอสซาจะอยู่ในทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่าอาจจะยากหน่อยเพราะว่าผมว่าเจ้าตัวเองก็อยากจะเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะถ้าเกิดว่าจะย้ายทีมออกไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเม็ดเงินอย่างซาอุหรือว่าจะเป็นลีกตุรกีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะแบบจ่ายค่าเหนื่อยให้ได้แบบก้อนโตอะไรแบบนั้นนะถ้าเกิดว่าย้ายไปในทีมพรีเมียร์ลีกหรือเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอในการซื้อ Eberechi Eze เนี่ยผมยังรู้สึกว่าทอสซาอาจจะไม่เลือกทางนั้นนะก็เป็นเรื่องที่แบบเราอาจจะต้องดูกันต่อไปนะครับว่าทอสซากับมาร์ติเนลลี่จะเป็นยังไงส่วนมาร์ติเนลลี่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไบเยิร์นมิวนิกเองเขาได้ทางฝั่งของหลุยส์ดิอาซไปแล้วเพราะงั้นก็ไม่น่าจะให้ความสนใจกับมาร์ติเนลลี่แล้วแล้วก็ทีมในอังกฤษก็ไม่น่าจะมีใครซื้อดูจากสภาพแล้วนะเพราะราคามาร์ติเนลลี่เนี่ยไม่ถูกแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 50-55 ล้านปอนด์นะคิดว่าหลายทีมก็ไม่น่าจะให้ความสนใจขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อไปแล้วกันนะครับเพราะต้องบอกเลยว่าฟอร์มของมาร์ติเนลลี่เนี่ย2เกม pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยน่าขายชิบหายเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเกมแรกไม่มี Impact เลยนะครับเกม2ก็รู้สึกว่าเล่นแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างแล้วก็จริงๆเรื่องของ Eze เนี่ยมันมีข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณเจมส์แมคนิโคลัสเหมือนกันนะเพราะว่ามีคนถามเหมือนกันนะครับเวลาตอนที่เขาโพสต์ใน Twitter นะมีคนถามว่าโอกาสที่จะเซ็น Eze เนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งทางฝั่งเจมส์แมคนิโคลัสเนี่ยเขาได้บอกว่า แน่นอนครับการเซ็น Eze โดยการฉีกสัญญาไปเลยในกรณีที่พาเลสไม่ยอมลดราคาเนี่ยมันเป็นไปได้ในมุมของเจมส์แมนิโคลัสนะถ้าเกิดว่าสโมสรตัดสินใจว่าเป็นสิ่งที่มันจะต้องทำนะครับเราสามารถที่จะแบบว่าอาจจะยอมจ่ายค่าฉีกสัญญาได้นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีนักเตะคนสำคัญย้ายออกไปก็ทำให้ดีลเดินหน้าได้เช่นกันก็คือทางฝั่งของทอสซาแล้วก็มาร์ติเนลลี่นั่นแหละนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครรู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งคุณเจมส์แมนิโคลัสเนี่ยเขาได้บอกว่าเขาก็ทำแค่รายงานตามสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณเวลานี้นะครับนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเข้าใจนะเพราะงั้นก็ข่าวเวลานี้มันเป็นแบบไหนเขาก็รายงานไปแบบนั้นในอนาคตตลาดยังมีเวลาอีกนานมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มการเล่นของนักเตะที่ไป pre-season จะเป็นตัวที่สามารถเร่งกระบวนการนี้ให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นได้นะเพราะงั้นเป็นสิ่งที่อาร์เตต้ายังประเมินอยู่นะครับว่าไอ้บุคคลที่แบบทอซามาร์ติเนลลี่ฟอร์มจะเป็นยังไงถ้าดูแล้วมันไม่น่าจะไหวอาร์เตต้าอาจจะบอกให้แบต้าเดินดีของ Eze เร็วขึ้นก็ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องมาลุ้นกันแล้วก็อีกคนนึงก็คือที่ผมจะรู้สึกว่า เชื่อมึงสร้างแรงกระเพื่อมให้กับทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลมากๆนั่นก็คือ Max Dowman โอ้โหไอเด็กคนนี้นะครับ2เกมที่มีโอกาสได้ลงสนามผมบอกเลยว่าเป็นใครใครก็ต้องคิดว่าเฮ้ยมึงเล่นขนาดเนี้ยเป็นไปได้ไหมที่จะให้มามีส่วนร่วมในเกมชุดใหญ่ฤดูกาลที่จะมาถึง เพราะฟอร์มน้องแม่งดีจริงต่อให้จะอายุแค่15ปีกับอีก7เดือนก็ตาม แต่เด็กแม่งมีของชิบหายผมเชื่อว่าแฟนอาร์เซนอลทุกคนน่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่งเล่นดีกว่ามาร์ติเนลลี่อีกนะเท่านั้นไม่พอนะผมจะบอกว่าอีธานวาเนลลี่ น้องมันไล่หลังมาแล้วนะครับคุณได้โอกาสก่อนฤดูกาลที่แล้วตอนเนี้ย ฟอร์มในแบบ pre-season น่ะวาเนลลี่ต้องบอกเลยว่าไม่เด่นเท่า Max Dowman อันนี้ผมพูดจริงๆนะเพราะว่า2เกมที่ผ่านมาที่น้องแม่งมีโอกาสได้ลงสนามเนี่ยอาจจะสักเกมละ30นาทีเนี่ยฟอร์มแม่งเด่นมากแล้วมันนิ่งเกินอายุ แล้วสามารถเล่นได้แบบหลากหลายลากเลื้อยก็ทำได้ลากไปยิงก็ทำได้เรื่องของ vision การจ่ายบอลการมีส่วนร่วมกับเกมแม่งก็ดูดีอ่ะเพราะงั้นนะฮะอีธานวาเนลลี่ไม่ปลอดภัยนะครับกับสถานะของเขานะครับเดี๋ยวต้องดูกันว่าอาร์เตต้าจะมองจุดนี้ยังไงเพราะว่าเด็กมันแบบแม่งเดินมาเคาะประตูแล้วอะว่าเฮ้ยบอสบอส ส่งผมลงเล่นหน่อยขอเวลาลงเล่นเพิ่มอีกขออีกหน่อยแล้วผมจะโชว์ให้คุณเห็นคือเด็กแม่งเดินมาเคาะประตูแล้วอะว่าอาร์เตต้ามึงใช้กูสิโชว์ฟอร์มขนาดนี้แล้วผมคาดหวังเหมือนกันนะว่าเกมเจอสเปอร์ ในเย็นวันพฤหัสนี้ผมอยากเห็น Max Dowman ลงสักครึ่งหนึ่ง ก็คือ 45 นาทีนะผมอยากเห็นมากๆนะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าอาร์เตต้าให้เวลาในการลงสนาม Max Dowman มากขึ้นผมว่ามีเฮว่ะฤดูกาลนี้นะครับอาจจะได้เห็นเขามีโอกาสมีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะครับว่าเย็นวันพฤหัสมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในส่วนของโรดิโก้นะพูดถึงโรดิโก้กันบ้างแล้วกันนะครับในตอนนี้โรดิโก้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานะก็ยังไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอาร์เซนอลจะเซ็นก็เหมือนเดิมนะก็คือต้องขายมาร์ติเนลลี่หรือไม่ก็ทอซาออกไปก่อนนะครับตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าเขาไม่มีความสนใจในตัวของโรดิโก้นะครับในขณะที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ยังไม่มีความคืบหน้าจริงจังคือสนใจเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้คืบหน้าจริงจังเพราะว่าความสำคัญอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะแล้วก็ทางฝั่งเอกิติเก้เนี่ยผมว่าเขาก็เล่นริมเส้นได้เพราะงั้นเนี่ยการเซ็นโรดิโก้โดยที่ค่าตัวแพงมหาศาลแล้วค่าเหนื่อยแพงขนาดนั้น ลิเวอร์พูลเองก็อาจจะแบบอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันขอดูผลงาน pre-season ดูดิว่ามันไหวหรือเปล่าโคดี้กักโปไหวไหมเอ็นกูโมฮ่าไหวหรือเปล่าหรือว่าเอกิติเก้เล่นริมเส้นพอเล่นได้ไหมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องในอนาคตสำหรับโรดิโก้นะเราก็เจ้าตัวเองเนี่ยผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวก็อยากอยู่กับมาดริดต่อไปนะเพราะงั้นยังไงก็แล้วแต่ผมว่าอาร์เซนอลยังมองผมยังมองว่าเป็นตัวเลือกที่มันดูยังยากอยู่นะสำหรับโรดิโก้นะเพราะงั้นก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าตลาดขาออกขาเข้าของอาร์เซนอลหลังจากนี้จะเป็นยังไงกันบ้างจบเรื่องตลาดไปคร่าวๆนะฮะก็มาดูเรื่องของยอดขายเสื้อกันบ้างแล้วกันนะครับต้องบอกเลยว่า Viktor Gyokeres นะครับสร้างแรงกระเพื่อมให้กับโลกฟุตบอลโคตรๆนะเพราะว่ายอดขายเสื้อของ Viktor Gyokeres เนี่ยตอนนี้ทำลายสถิติของอาร์เซนอลไปแล้วนะครับเพราะว่ายอดขายเสื้อของแข้งใหม่อาร์เซนอลเนี่ยนะ Viktor Gyokeres เนี่ยตอนนี้ทำลายสถิติสโมสรเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลจากหลายช่องทางตามแบบร้านค้าปลีกต่างๆว่าเอ้ยจริงๆเรายอดมันเป็นเท่าไหร่กันแน่เนี่ยแต่ตอนนี้จากการประเมินคร่าวๆนะครับความต้องการเสื้อหมายเลข14ของ Gyökeres สูงกว่านักเตะคนไหนในประวัติศาสตร์สโมสรยุคหลังๆเลยนะครับซึ่ง Gyökeres เนี่ยย้ายจากสปอร์ติ้งมาอาร์เซนอลเมื่อวันที่26 กรกฎาคมที่ผ่านมาเองแล้วก็บินไป pre-season ที่สิงคโปร์นะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่ Gyökeres เปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลในสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ย ก่อนเกมที่จะเจอนิวคาสเซิลเนี่ยต้องบอกว่าได้รับเสียงปรบมือแบบกึกก้องแล้วก็ผมรู้สึกว่าเชื่อคนแม่ง hype มากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนบอลในสนามแฟนบอลทั่วโลกแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านคือมันแบบมัน impact โคตรๆสำหรับ Gyökeres เพราะว่ามันเป็นดีลที่แบบเรารอคอยกองหน้ามานานมากๆการมาของ Gyökeres เนี่ยมันแบบมัน impact โคตรๆไม่เฉพาะแฟนบอลนะคือนักเตะในทีมแล้วก็สตาฟของทีมเนี่ยตื่นเต้นกับดีลของ Gyökeres มากๆแล้วความรู้สึกเนี่ยมันส่งต่อไปถึงแฟนบอลเพราะงั้นเนี่ย ตอนนี้ยอดเสื้อคือแบบถล่มทลายสุดๆจริงๆอ่ะตอนแรกเขาอยากจะได้เบอร์9แต่ว่าเบอร์9เนี่ยกาเบรียลเจซุสเนี่ยเขาแบบเขาใส่อยู่นะเพราะงั้น Gyökeres ก็เลยอ่ะเบอร์9ไม่ได้ไม่เป็นไรงั้นเปลี่ยนไปใส่เป็นหมายเลข14แทนแล้วกันซึ่งเป็นเบอร์แบบเบอร์ระดับตำนานน่ะนะเบอร์เนี่ยขายดีอยู่แล้วบวกกับการที่แบบ Gyökeres แม่งมากองหน้าที่อาร์เซนอลรอคอยมานานมันก็เลยทำให้แบบเสื้อของ Gyökeres เนี่ยทำลายสถิติอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็การเฉลิมฉลองของการมาของ Gyökeres เนี่ยนะครับในตอนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าการพิมพ์ชื่อแล้วก็หมายเลขของ Gyökeres นะบนเสื้อ ฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยมันฟรีนะครับปกติเขาจะคิดราคาที่ประมาณ16ปอนด์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครสั่งในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้คือแบบสกรีนเสื้อฟรีอ่ะว่างั้นเถอะที่อังกฤษแต่ผมก็ไม่รู้ราคาหน้าเว็บไซต์มันเท่าไหร่นะแต่น่าจะแพงกว่าตอนซื้อที่ไทยหรือไม่ก็อาจจะเป็นราคาเท่าๆกันอะไรประมาณนี้เพราะงั้นก็อ่ะใครอยากได้ Gyökeres แบบพิมพ์ตามแบบที่แบบสโมสรเขาแบบเขาจัดให้อะไรเงี้ยก็ลองไปเช็คในเว็บไซต์ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นเสื้อชื่อของ Gyökeres ฟรีเนี่ยจะมีโปรโมชั่นจนถึงวันพฤหัสนะครับแล้วก็คิดว่ายอดตัวเลขที่ขายเนี่ยจะเป็นสถิติที่มันจะสูงขึ้นไปอีกนะตอนนี้ก็ Gyökeres ก็ต้องบอกว่าเป็นแชมป์ไปแล้วในการขายเสื้อนะก็ไม่ได้แปลกใจเท่าไหร่เพราะว่าเป็นดีลที่แบบมัน Impact จริงๆสำหรับ Gyökeres แต่ว่าผลงานสนามก็อีกเรื่องนึงนะเพราะว่าตอนนี้ Gyökeres เองนะเมื่อวันที่ผ่านมาก็มีการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้วเนาะก็มีการแบบเข้าประเพณีโดนตบหัวหัวบวมกันไปแล้วแล้วก็มีข่าวว่าเอ้ยโหการฝึกซ้อมนี่ต้องบอกว่าทั้งสตาฟแล้วก็นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างว้าวแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นนักเตะที่แบบว่า มันไม่เคยมีมาก่อนในทีมอาร์เซนอลแล้วกันนะอันนี้แบบโอ้โหผมเห็นแล้วแบบผมยิ่งอยากเห็นในเกมวันพฤหัสนี้เลยนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับ Viktor Gyokeres นะผมเองก็รอที่ได้ชมอยู่เหมือนกันนะจริงๆแล้ววิดีโอbehind the scene นะของ Gyökeres เนี่ยเขาก็ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ผมอัดคลิปประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยออกมาประมาณ20นาทีนะครับว่าเฮ้ย Viktor Gyokeres first day at Arsenal เนี่ยเป็นยังไงก็ผมไปนั่งดูมาแล้วจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ไอ้ moment ที่รู้สึกว่ามันมีความว้าวจะเป็นแค่ตอนที่แบบอ่ะ เขาขึ้นบนรถนะรถตู้ของสโมสรแล้วก็มีกล่องจดหมายจากมาร์ตินโอเดการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเฮ้ย Gyökeres คุณต้องการอะไรนี่บอกผมได้เลย Gyökeres มันก็จะบอกประมาณว่าเอ้ย ขอ assist แล้วกันขอ assist แม่งจะเจ๋งมากเลยอะแบบมึงแค่ส่งบอลมาให้กูอะเดี๋ยวกูจัดการให้อะไรประมาณนั้นนะคืออันนี้คือ moment ที่ผมรู้สึกว่าดูแล้วมัน impact สุดแล้วในคลิปที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรก็ไปตรวจร่างกายอะไรปกตินู่นนี่นั่นแล้วก็อ่ะพูดถึงเรื่องว่าเอ้ยแอนเดรียแบต้ากับมิเกลอาร์เตต้าแบบเอ้ยขายคุณยังไงแบบว่าให้มาอยู่อาร์เซนอลเนี่ย Gyökeres ก็บอกประมาณว่าเฮ้ย คือมันไม่ต้องขายอะไรเลยอ่ะเพราะว่า คืออาร์เซนอลแม่งคือแบบตัวเลือกแรกของเขา ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเจอกันแล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะเพราะงั้นก็โอ้โหได้ใจอะ Gyökeres ไม่ต้องขายเลยครับแบต้าหรือว่าทางฝั่งของมิเกลอาร์เตต้านะก็เดี๋ยวผมรอชมในสนามแล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วก็สำหรับเรื่องราวของวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข่าวของอาร์เซนอลเนาะนะครับก็จะไม่ได้มีอะไรมากนักแล้วก็ผมอาจจะพูดมึนๆนิดนึงนะเพราะแม่งดึกแล้วแล้วผมก็ไม่ได้อัดคลิปข่าวมาหลายวันแล้วด้วยนะก็ลิ้นมันแข็งๆนิดนึงนะยังไงขออภัยแล้วกันนะถ้าพูดแบบเบลอๆหน่อยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้ตอนเย็นนะครับมันจะมีเกมที่ลิเวอร์พูลเจอทางฝั่งของ ทีมสโมสรญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจว่าทีมอะไรเหมือนกันนะประมาณ 5:30 นนะเดี๋ยวผมอาจจะมาไลฟ์ดูคู่ลิเวอร์พูลนะเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยผมดูลิเวอร์พูลไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อะไรจากเกมนั้นเลยได้เห็นฟอร์มฟลอเรนเวียสนิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็การจัดตัวผู้เล่นเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ดูแล้วมันไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะยังไม่รู้ว่าอาร์เนอร์สล็อต เขาจะเล่นแบบไหนในฤดูกาลที่จะถึงนะเพราะงั้นเดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาไลฟ์ดูบอลกันนะคู่ลิเวอร์พูลกับFC มารินอสป่ะผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงแล้วก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าอาจจะมีความจริงจังมากขึ้นแล้วนะเพราะว่าเอกิติเก้เองเนี่ยล่าสุดก็เห็นมีข่าวว่าโหในการฝึกซ้อมแม่งยิงระเบิดนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าลิเวอร์พูลในยุคใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตนะฮะจะเป็นยังไงกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมเท่านี้ก่อนละกันนะครับยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วฮะแล้วก็มีใครมีความเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูก ขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า 5 ปี เติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม